เออ จะกล่าวถึงเจ้า จอมหม่อมขุนช้าง ความสมัครรักนางให้ป่วน ปั่น แต่เวียนคิดถึงพิมพ์ นิ่มนวลจันทร์ ตั้งแต่วันฟังเทศไม่บรร เท่า เช้าเย็นเป็นทุกข์ ทุกเวลา ไม่เห็นหน้าพิมพ์น้อยก็สร้อยเศร้า นอนหลับกลับเพ้อละเมอเมา จนล่วงเข้าปลายเดือนไม่เคลื่อน คลาให้รุ่มร้อนนอนนั่งไม่เป็นสุข หลับแล้วหรือลุก ขึ้นมืดหน้า กอดหมอนนอนซึม ไม่ลืมตา ข้าวปลาไม่นึก จะอยาก กิน อดเปรี้ยวอดหวาน ไม่ผ่านสาย อกใจตึกตึก นึกทวิน ใครพูดจาว่าไร ไม่ได้ยิน มัวทวินถึงเจ้าพิมพิลา ไล ข้าไทยในเรือนก็เกลื่อนกลาด หา อาจรอนาเข้ามาใหม่ อีกริมยืนยิ้มอยู่บันได วันนั้นพอไกล จะรุ่ง รางเจ้าขุนช้างวุ่นวายอยู่ในห้อง เยี่ยมหน้าต่างมองเมื่อจวนสว่าง แววว่าเสียงพิมพ์นิ่มนางจึงเยื้องย่างเปิดประตู มาดู พลัน เหลียวแลมองเขม้นไม่เห็นใคร ก็หวนกลับเข้าในที่นอนนั้น เรียกเจ้าพิมนิ่มเนื้อดังเจือจัน อีกริมคิดว่าเรียกมันขานเข้า มาเจ้าขุนช้างดีใจ ได้ยินขาน เสียงหวาน จับใจเป็นหนักหนา จัดแจงแต่งตัวยังมัวตา อีกริมคลานเข้ามาจนข้าง มุง ขุนช้างกอดคอหัวรอรา แม่เอ๋ยทำไมมาจนจวนรุ่ง กอดจูบลูบท้องประคองพุง จะสะดุ้งกระเดื่องดินไปทำเออไม่ อีกริมดีใจ ว่านายรัก หาพลิกผลักพูดจาอย่างไรไม่ พลอยพริ้งนิ่งแน่ให้ตามใจ ขุนช้างโลมไหล อยู่ไปเออมา ฟอนเฟ้นเน้นนม ชมสำราญ เห็นยอยานยื่นยาวเป็นหนักหนา ผิดพิมพ์นิ่มน้องที่ต้องตา หยุดถามใครว่า มาแปลกเออปลอม อีกริมฟังนายสบายยิ้ม ฉันเอง อีกริมเจ้าขมอม เรียกฉันเข้ามา แล้วว่าปลอม ครั้นมิยอมกลัวหม่อม พาโล ตีขุนช้างนิ่งอึงไม่เจรจา มันคะเรอเก้อครากะไรนี้เรียกพิมพ์ได้อีกริม มาทันที มันก็ดีครันครันทะลัน มากูเรียกพิมพ์อีกริม มึงรับคาน กำลังพลานกูไม่ทันได้ดูนามึงก็มีดอยู่ในเรือนเหมือนกับพระ เลยไขว่คว้าเคล้าคลึงจนถึง ใจ อัศจรรย์ลั่นเลือนในคงคา เพตราละลอกกระชอกไว ฟูมฟังกระทั่งฟ้าซาเซนไป ไหลเลิงดาดฟ้าลงมา ริม ขุนช้างเพลิดเพลินจำเริญใจ หยอกเย้าเคล้าไปกระยิมกริม ตั้งจิตคิดเอาว่าเจ้าพิมพ์ นอนยิ้มอยู่ในมุ้ง จนรุ่ง ราง ขุนช้างยังออกมานอกห้อง ย่องมาล้างหน้าที่หน้าต่าง อีกริมยิ้มหยิบ ผ่านมากวาง ขุนช้างพลุงพลันรำคาญ ใจ อมหมากปากอาคาลูกคาง ขนึงนางพลางตะลึงหลงไหล ออกจากเรือนพลันทันใด เข้าไป กราบไหว้ แม่เทพ ทอง